ครั้ง
อืม
ถ้าเจออาทิตย์หนึ่งสามครั้งหนึ่งไหวไหม
โอ้ยสบาย ชอบเลยเนาะ
เผื่อมาดู เผื่อบูมขึ้นมาอย่างนี้ เปิดเว็บไซต์ใหม่ว่าเขาดูแล้วเขาติดต่อเราไม่ได้ไงก็เลยขี้เกียจ้
ได
ไออันเก่าแบบว่ามันกองแกงอะไรแบบนี้ อันใหม่มันมาตรฐาน TikTok ต้องลงทุกวันเฟซลงลงมาอย่างเนี่ย TikTok TikTok เนี่ย เผื่อเขา search หาจะเออ เจอ
อืม ขาดเลย
อืมสวยงามค่ะ ใครว่า
พอเราไปตัดคลิปไปตัดเสียงออกด้วยนะ
ก็ใส่
ตอนนี้ละใครวานใครอยู่นี่
แล้วก็ไปอันไหนที่เราไม่เอาแล้วก็ไปตัดคลิปออก ทอนออกเหลือสักสองนาที
นั่นแหละเอาเสียงออกด้วย
ออก ถนนมามียังไม่เสร็จ
ไปดิไปทำสิ
เดี๋ยวถ่ายให้มัน ถ่ายสักสี่นาทีตัดทอนมาเหลือสักสามนาที
เนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังนะแม่ว่ามันไม่สกปรกเหรอลงขายของกินอย่างเงี้ยนะ โอ้โห
แต่อันนี้ยอดวิว
โอ้โห
อันไหนที่ไม่สวยก็ตัดออก
มึงดูดิเนี่ยโอ้โห
อันนี้ไม่ได้ลงขายของ
เนี่ย สรุปแล้วมันคือมันไม่